สวัสดีครับ วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก สามัคคี ถ้าอยู่เป็นก็อยู่เย็นและเป็นสุข อยู่ไม่เป็นเย็นเป็นร้อนนอนผวา จะไร้สุขท่วมทุกข์นับคณา จะหันหาใครนำพาอย่าหวังมี กาละเทศะจะต้องรู้ ต้องรู้เป็นรู้อยู่ รู้วิถี รู้ขนบธรรมเนียมประเพณี รู้ผิดชอบชั่วดีมีสัมพันธ์ สังคมหมองคนหมองครองความทุกข์ สังคมสุขคนสุขหฤหัน สังคมดีคนดีอยู่รวมกัน สังคมนั้นคือภาพฉายขยายความ โลกเสรีมีสีสันอันสวยสด จะอยู่ไหนอยู่ได้หมดไร้กฎห้าม อยากอยู่ไหนให้ไปอยู่ถ้าดูงาม ดีกว่าดิ้นแล้วพูดพร่ำเอาตามใจ สันติชนวังวนสุขไร้ทุกข์ถม กฎระเบียบต้องเฉียบคมสมสมัย ถ้าสังคมถูกมอมเมาเฉาแต่ใจ อยู่อย่างไรก็ไม่สุขทุกอนันต์ การปลุกปั่นให้แตกแยกแหกกฎกรอบ หลอมละลายในระ บอบ ไม่สร้างสรรค์ เป็นกระแสแห่ตามไล่รามกัน ไม่เท่าทันแล้วถ้าแย่แก้อย่างไร ขอให้อยู่ด้วยสันติสมานฉันท์ ดูแลช่วยเหลือกันอย่าหวั่นไหว รับผิดชอบตระหนักและรักไทย ให้อยู่รอดปลอดภัยไร้มลทิน ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ เพราะชีวิตต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน กัลยาณมิตรคือของขวัญอันล้ำค่าที่ต้องรักษาไว้ด้วยความจริงใจ สวัสดีวันวาเลนไทน์สุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงนะครับ